ไปทางโบสถ์นะไปทางโบสถ์นะ อ่ะตั้งนะโมพร้อมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิ อาราเม พัทเสมายัง โพธิรุขังเจติยัง สัพพเมโทสังขมัตเมพันเต ทุติยัมปีวันทามิอาราเม พัทเสมายังโพธิรุขังเจติยังสัพพเมโทสังขมัตเมพันเต ตติยัมปีวันทามิอาราเม พัทเสมายังโพธิรุขังเจติยังสัพพเมโทสังขมัตเมพันเต สาธุ นะครับทุกคน
ขออนุญาตอย่างนี้นะครับ เอ่อถอด
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยังปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยังปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ มิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยา มัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ธะเย
อามะภันเต
สะปะริวารัง กะฐินะ จีวะระกุสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะ จีวะระทุสสัง สะ ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวาจะ อิมินาทิเสนะ กะฐินัง อัฏฐะระตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกางกฐิน
จงกางกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของคุณพ่อแทนคุณแม่ประจวบศรีดา เรือโทวิชัยคุณสมจิตคุณสิริภพศรีสังและครอบครัว เรือตรีเฉลิมพล คุณสมใจ คุณสิริพรปัญญารชุนและครอบครัว คุณเกรียงไกรคุณสุชาดาปัญญารชุนและครอบครัว มหาวิชาลัยผู้สูงวัยอำเภอบ้านค่ายโรงเรียนบ้านค่ายพร้อมด้วย เจ้าภาพกองกฐินสามัคคีกองละ หนึ่งหมื่น บาท กองละ ห้าพัน บาทและกองละ สามพัน บาท ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียง การนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แด่ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแล ตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะจำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตแก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อ จักกระทำซึ่งกฐินฐารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อกระทำซึ่งกฐินฐารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดขอจงพร้อมกันยอมอนุญาตแก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอนุสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระเฉลิมอุตตโร เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินทานกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้น ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัพพสัญญา สาธุการขึ้นให้พร้อมกันทุกคนเทอญ
สาธุ ครับใน ท่าน ก็เป็นอีกปีหนึ่ง การทอดกฐินของวัดบ้านค่าย ก็ได้รับแรงใจความศรัทธาจากญาติโยมเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ เบื้องต้นก็คือคณะเจ้าภาพประธานกฐิน ซึ่งประกอบไปด้วยคุณพ่อแทน คุณแม่ประจวบศรีดาและครอบครัว เรือตรีเฉลิมพลคุณโยมสมใจคุณโยมสิริพร ปัญญารชุม คุณโยมเกียงไกรคุณโยมสุชาดาปัญญารชุมและครอบครัว เรือโทวิชัยคุณโยมสมจิต คุณโยมสิริภพศรีสัง มหาวิชาลัยผู้สูงวัยอำเภอบ้านค่าย โรงเรียนบ้านค่าย เจ้าภาพกองละหนึ่งหมื่นบาท กองละห้าพันบาท สามพันบาท เจ้าภาพพระป่ากฐิน คุณโยมรัชกิจเตชะประสงค์ทอง คุณโยม เอจิรยามณีรัตน์คุณโยมละม่อมนภาลัย เรือโทวิชัยคุณโยมสมจิตคุณโยมสุริภพศรีสาร คุณพ่ออิงคุณแม่สะอาดช่างสวง แล้วก็เจ้าภาพโรงทาน ที่ได้มา ช่วยเหลือนำอาหารข้าวหวาน มาถวายพระ และเลี้ยงแก่ผู้ที่มาร่วมในพิธี ก็ถือว่าทุกท่านได้มีส่วนร่วม ในการทอดกฐินครั้งนี้ จะเห็นว่าวัดบ้านค่าย ซึ่งเป็นวัดหนึ่งในอำเภอบ้านค่าย ซึ่งมีทั้งหมดสี่สิบหกวัด ทำไมวัดบ้านค่ายทอดกฐินไม่เหมือนวัดอื่น วัดอื่นนี้ทอดกฐินก็มีประธานกฐิน แล้วก็ผ้าสามไตร จากนั้นก็เป็นอาตาบริบริขารถวายกันเหมือนกันทุกวัด แต่ทำไมวัดบ้านค่ายเจ้าภาพผ้าไตร มากมายเหลือเกิน แล้วผ้าไตรจำนวนนี้เป็นผ้ากฐินไหม จะเป็นผ้ากฐินไหม อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าทำไมเราไม่เหมือนวัดอื่น แต่ถ้าเราว่ากันตามวินัยของพระพุทธเจ้า พระเจ้าบอกไว้ว่า ภิกษุเมื่อจำพรรษาครบสามเดือน ก็คือเมื่อจำพรรษาครบหนึ่งพรรษาแล้ว ออกพรรษา ก็จะได้อานิสงส์พรรษาสามเดือน ในช่วงหนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษาแล้วเนี่ย ภิกษุที่อยู่จำพรรษา สามารถแสวงหาจีวรผ้าไตร ได้ตามอัธยาศัย ก็คือไม่บังคับ องค์หนึ่งจะหาสักร้อยไตรพันไตรแล้วก็เก็บไว้ก็ไม่เป็นอาบัติ แต่ถ้าในพรรษานี่ใช้ได้แค่ไตรเดียว แต่ออกพรรษาแล้วหนึ่งเดือน สามารถหาผ้าไตรใหม่ได้ และพระองค์ยังบอกว่าผ้าไตรเนี่ยที่ญาติโยมถวาย เกิดขึ้นแก่พวกเธอทั้งหลาย ผ้ากฐินผ้านี่ก็เหมือนกัน เรามาเป็นผ้ากฐินถวายแก่ พระสงฆ์ ผ้าที่เกิดขึ้นนั้นเป็นของพวกเธอทั้งหลาย พวกเธอก็คือพระ ที่อยู่จำพรรษา เพราะนั้นผ้าไตรเนี่ย ที่เรามาทอดกฐินในวันนี้เป็นของพวกเธอทั้งหลาย เป็นของพระ ถึงแม้จะร้อยไตรพันไตรก็ได้ ก็ถือว่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นผ้าทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นผ้ากฐิน ตกแก่พวกเธอทั้งหลาย ที่อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ในอาวาสนี้ เพราะนั้นก็ไม่ต้องไปแปลกใจว่าเอ๊ะผ้าไตรเป็นร้อยร้อยไตร จะเป็นผ้ากฐินไหม พุทธเจ้าบอกแล้วไง ผ้าที่ถวายเนี่ยตกเป็นของพวกเธอทั้งหลาย วะหาตุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะหิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติราโส ยะ ถา
สัพพีติโย
วิ
วิ
วัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวันวันตราย สุขี เต ขายุโก ภวะอภิวาทนาสิ เลสเน จังวุ ธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วันทันติอายุวันโน สุขัง อาลังกา เล ทะทันติสปัญญา วะทันโย เวตมะชรากา เลนะทินัง เตสุตาทิสุเวปัสสันนมนาตาสวิปุลาโห ติทาขินาย ตาตานุโม ทันติวายาวัจจ ปโติวังนะเตนะตังขินาโหนะเตปิปุญญาสภาทิโน ตัสมหตาเพ อาปติวะนะติโต ยาตทินังมหา ปาลังปุญญานิปาลโลกัสมิปฏิทาโหติกานินัน ภวตุสัพพมังคลังลา ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ติภ วันตุเต
ครับเรียนเชิญครับ ต่อไปเลขที่ สี่สิบหกถึงเจ็ดสิบสอง ครับ สี่สิบหก เจ็ดสิบสอง คณะครูผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนก่อนเกณฑ์วัดบ้าน